มาแกข้าวยำหนึ่งกล่องเออข้าวน้อยเลิศ มาแก แล้วก็จะมากินข้าวยำข้าวเยิมอะไรตอนนี้ใส่น้ำปลาไปทำน้ำยำก่อน ใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อน น้ำมะนาว หนึ่งช้อน แล้วก็น้ำตาล หนึ่งช้อน จริงๆใช้น้ำตาลเคี่ยวก็ได้นะแต่ว่าฉันแบบถนัดน้ำตาลนี้เนาะจริงๆอ่ะข้าวยำมันเป็นเมนูที่ง่ายมันเป็นเมนูประจำท้องถิ่นของ ภาคไหนนะฉันจำไม่ได้ ภาคไหนก็ไม่รู้ เออ คนให้เข้ากันแก คนให้เข้ากัน คนให้แบบว่า ทุกอย่างละลายเนาะคนให้ทุกอย่างละลาย วันนี้คือจะไปเร็วๆเลยแบบง่ายๆเลย ฉันแบบทำคลิปตอนสองทุ่มกว่าเนี่ย ไปธุระมา แล้วก็ลูกค้าก็มาสั่งอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ฉันแบบปิดร้านแล้วก็สงสารลูกค้าก็เลยเออทำให้ลูกค้าหน่อยเนาะทำให้ลูกค้าไปหน่อย แล้วก็ ใส่นี่ไปหอมใหญ่ ใส่หอมใหญ่ไป ก็ใส่มะเขือเทศไป กินอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบ ดูยากเนาะดูยากมาก แล้วก็ใส่เป็น ต้นหอมผักชีไปนิดหน่อย นิดหน่อยพอ ไม่ต้องใส่เยอะนะ มันเปลืองใส่ไปนิดหน่อยพอแล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยแก คลุกให้เข้ากันสักนิดสักหน่อยเนาะเดี๋ยวขอชิมรสก่อนนะขอชิมรสแป๊บนึง หืม รสจัดขาดพริกลืมใส่พริกใส่พริกนิดนึง พริกเป็นพริกตำเนาะเป็นพริกตำ ข้าวยำ รสรส ใส่พริกไป น่ากินอ่ะดูดิคือมีความแบบมีความแซ่บมีความกลมกล่อมมากเลยนะข้าวยำฉันอ่ะบอกเลย ขอชิมอีกรอบนึง โอ้โหสามรส ถูกใจว่ะบอกเลยถูกใจ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวไปแก ใส่ข้าวไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เออข้าวยำเป็นเมนู ประจำ ภาคไหนวะ ฉันคุ้นๆอยู่นะ แล้วเขาทำกันแบบนี้ใช่ไหมเออใช่แหละทำกันแบบนี้แหละเออ เลิศ น่ากินมากบอกเลย น่ากินจริงๆเลิศเสิร์ฟเลยแก เสิร์ฟเลยข้าวยำ เออเลิศเลิศ อ๋อลูกค้าแบบว่าข้าวน้อยนี่ก็คืออยากจะกินแบบว่าเป็นผักแล้วเขาก็เขียนมาว่าข้าวยำแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าข้าวยำหมูข้าวยำอะไรข้าวยำไก่หรือว่า ข้าวยำทะเลอะไรอย่างเงี้ยเขาเขียนแค่ว่า ข้าวยำก็คงจะอยากกินแบบว่ามังสวิรัติเนาะ อยากกินแบบเป็นมังสวิรัติก็คือไม่ใส่เนื้อสัตว์ ก็เลิศอยู่นะเป็นเมนู ไดเอทได้เลิศมากสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่บันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแกและถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะวันนี้เอาไปให้ลูกค้าก่อนเลิศบอกเลยเอาไปให้ลูกค้า ไปแกให้ลูกค้า enjoy กันเราเจอกันนะแกเลิศ